เรียน GM ครับ อันนี้เวลา 11:43 เนาะเป็นใกล้เวลาพักเที่ยง อันนี้ผมเดินมาจากตรงนู้นนะครับ ตรงแบ็คแคนยอนที่ไปดูพื้นที่มาเนาะ อันนี้ลูกค้าไอ้พนักงานพวก ของอย.เจ้าหน้าที่ของอย.เขาก็จะเข้ามาเริ่มทานข้าวกันนะ แต่ว่าเขาจะอยู่โซนนี้เป็นหลักนะครับ เนี่ยโซนตลาดนัดกับโซนที่ ขายของกินของใช้เนี่ยครับก็อยู่โซนนี้เป็นหลัก แล้วผมกำลังจะเดินไปร้าน ขององค์การนะฮะของอย.ฮะร้าน GPO นะฮะร้านยา นะครับ คนมันจะอยู่ลายนี้เป็นหลัก เนี่ยครับฝนตกพอดี คนมันจะเดินเข้าออกเนี่ยฮะเนี่ยทะลุกันไปทะลุกันมาอยู่ฝั่งนี้ครับ เนี่ยครับ เนี่ยอันนี้เขาเริ่มพักเที่ยงกันละ คนจะเยอะอยู่ฝั่งบริเวณฝั่งนี้แหละ เขาจะไม่เดินเลี้ยวซ้ายออกไปฝั่งนู้นทางแบ็คแคนยอนทางนู้นนะฮะ อันนี้ก็คือเป็น ตึกงานใบอนุญาตครับ